อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment คุณเป็นคนมีบุญ คุณเป็นคนที่เกิดมาบนโลกเนี้ยเพื่อ มาทำให้โลกเนี้ยสดใสน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เออ หรือตอนเนี้ย ตัวของคุณเนี่ยกำลังได้รับการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง ในเรื่องราวที่ดีๆ เหมือนกับอารมณ์ก่อนหน้านั้นอาจจะ เจอในสิ่งที่ไม่ดีอะไรมาก่อนก็ได้ แล้วช่วงเนี้ย เป็นการได้เสวยบุญ เสวยความสุขในชีวิต <laughs> หมายเลขหก หมายเลขยี่สิบ อาจจะเป็นวันเกิดก็ได้ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง และบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีทราย หรือสามารถเปิดไพ่ได้ด้วยตัวเองนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม มีลางสังหรณ์ที่แม่น มีเซนส์ที่แรง Knight of Cup แล้วก็หมายเลขสองเนาะ Knight of Cup เป็นคนที่อบอุ่น แต่มีสองพลังงาน พลังงานเข้มแข็งก็มี พลังงานอ่อนโยนก็มี ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะรู้สึกหลงรักคุณแบบ ที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เพราะความเป็นธรรมชาติของคุณเนี่ยแหละ แต่ <laughs> บทเวลาเป็น Queen of Swords นี่ก็คือแบบโคตรดุอะ อย่าได้เข้ามานะ เดี๋ยวฉันฟันให้หน้า ยับเลยนะ <laughs> ใครพูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องถึงกับตั้งดาบหรอกแค่ วางถ้วยอะ แล้วก็ตั้งดาบเนี่ย นั่นแสดงว่าเมื่อในอดีตน่ะ ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ถึงกับตั้งดาบอะ ก็ใจดีแหละ แต่ความใจดีนั้นน่ะทำให้ได้รับ ความเสียหายในด้านจิตใจอะไรมาหลายต่อหลายครั้ง เลยตอนนี้มีความรู้สึกว่าไม่ดีกว่า ดุบ้างอะไรบ้าง <laughs> เพื่อเป็นการปกป้องตัวเอง แต่โดยรวมๆแล้วอะ <coughs> เป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง ด้วยไพ่หกไม้ แล้วก็ เก่ง รู้ อะไรควรตัด อะไรควรเก็บไว้นะ มีเซนส์ที่ดี รู้ล่วงหน้าด้วย อ่านโจทย์ อ่านใครเนี่ย อ่านได้ขาดหมดเลย เข้ามาอย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้แน่ๆเลยนึกในใจ แต่แบบทำเป็นแบบไม่รู้หรอก เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆอ่ะ คาดการณ์เอาไว้ว่ามันต้องแบบนี้แน่เลยเนี่ย คนเนี้ยเดินมาเนี่ย ในใจเขากำลังคิดแบบเนี้ย คนนั้นน่ะ อืม ตอนเนี้ยเขากำลังมีความทุกข์นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรื่องของตัวเองอ่ะ ก็ไม่ ไม่ค่อยนั่นอ่ะ ปล่อยสบายๆ ชิลๆ เหมือนกับตัวของคุณผ่านบทเรียนอะไรมาเยอะ จนทำให้เข้าใจว่า มันก็แค่นี้แหละชีวิต <laughs> นี่ ออกแนวปงเหรอ ไปดูเขาคนนั้น Queen of Pentacles สี่ไม้ The Hangman Page of Cups The Sun โอ้ย เขาอะเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะกับตัวเองด้วยไพ่ The Hangman เนี่ย เขาจะชอบทบทวนเรื่องราวว่าในอดีตว่า ตอนเนี้ยชีวิตของเขาอะเป็นยังไง ในอดีตเขาผ่านพบเจออะไรมา หรือบางคนจำได้หมดภาพในอดีตน่ะ ที่เขาอยากจำอะนะ ในเรื่องทั้งดีและไม่ดีอะ ไม่ว่าเพื่อนจะสมัยเด็กอนุบาลอะไรก็ยังจำได้ ภาพความประทับใจในอดีตที่อยากจดจำก็จำได้ ชอบอยู่กับตัวเองในห้อง มีความสุขมาก ไม่ได้เรียกร้องอะไรขนาดว่าจะต้อง ออกงานสังคมกลางคืนไปเที่ยวปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ย ไม่อะ <laughs> แต่บางครั้งก็ไปได้ไปได้ ถ้ามันมีความจำเป็น เออ ในกลุ่มเพื่อนหรือในรูปแบบของงานเนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือวันอาทิตย์ก็ได้ เลขที่เกี่ยวข้อง เลขสี่ เลขสิบสอง เลขสิบเก้า ทำอาหารเก่งด้วย คือด้วยความที่ชอบอยู่กับตัวเอง อยู่บ้าน อยากกินอะไรก็จะทำ ไม่ค่อยชอบใช้เงินเปลืองๆ อืม แล้วก็มีความสุขง่ายๆกับสิ่งรอบตัว แต่เมื่อในอดีตน่ะ เขาเป็นคนที่มีความผิดหวังความเสียใจอ่ะ แต่เขานำมาเป็นบทเรียนอ่ะ บางครั้งอ่ะ เศร้าจนกระทั่งแบบ ไม่รู้ทำไงหัวเราะเลยดีกว่า หัวเราะทางน้ำตา นั่นประกอบไปด้วยทั้งความทุกข์และความสุข เขาผ่านพบเจออะไรมาเยอะ แต่พลังงานของเขาบริสุทธิ์น่ะ ด้วยเพศของเขามันออกมาเป็นเพจน่ะ ก็คือมีความเป็นเด็กในตัวเอง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขาก็ยังมองโลกเนี้ย มันก็ยังดีอยู่ มันไม่ได้โหดร้ายสำหรับเขา เขาเป็นคนรักความมั่นคง หรือเขาทำงานในสถานที่ที่มีความมั่นคงมากๆอ่ะ อาชีพของเขาอ่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ Public Eye The Sun ที่มีผู้คนเห็นเยอะๆ หรืองานของเขาอ่ะ ตอนนี้อยู่ใน ช่วงที่ดีของจังหวะชีวิต มีความมั่นคง และตอนนี้ตัวของเขาก็ กำลังที่จะ ตัดสินใจ ในบางสิ่งบางอย่างในเรื่องราวของชีวิตตัวเองว่าอยากจะทำอะไร ต่อ เพื่อให้ชีวิตอ่ะมันไปอีก มันพัฒนาได้อีก ก้าวกระโดดได้อีก คือคนคนนี้เป็นคนที่รักความมั่นคงมาก ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น เขามองว่าความมั่นคงเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่าถ้าในเรื่องราวของความรักถ้าไม่ดี แต่ตัวของเขามีงานดี มีเงิน มีรายได้ นั่นทำให้ชีวิตของเขาอ่ะมันจะไม่กลับไปณจุดจุดเดิม จุดที่อาจจะเคยแบบไม่กระดิกไปไหนอ่ะนอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะหมายความว่ามันเครียดจนไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืมตอนนี้พลังงานของเขาน่ารักมากใครเห็นใครก็อยากเป็นแบบอืมหยิกเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก นะ แล้วไปดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ The Hermit นิ่งเงียบเหรอ Justice ต้องการความชัดเจนเหรอ The Fool ต้องการเริ่มต้นบางอย่างเหรอ Five of Pentacles ขาดกันไม่ได้เหรอ Wheel of Fortune มีความเป็น พรหมลิขิตเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยๆอธิบาย ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ตอนเนี้ยต่างคนต่างมีอิสระซึ่งกันและกันด้วยไพ่ The Fool เนาะ คุณก็รักอิสระ เขาก็รักอิสระแล้ว ตัวของเขาอ่ะเป็น The Hermit The Hermit ก็คือการที่ชอบเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้ชอบออกสังคมเยอะ ไม่ชอบการแข่งขัน การแย่งชิงหรืออะไร บางครั้งก็ออกแนวเบื่อนะ ที่ชีวิตทำไมมันจะต้องใส่หน้ากากกันขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ทำงานกลับบ้านก็ดีแล้ว แต่ถ้าจะต้องทำอะไรเยอะมากไปกว่านั้น คนคนนี้รู้สึกเหนื่อย เขาไม่ค่อยได้กินแมกนีเซียมหรือเปล่า ไม่ค่อยได้ถ่ายพยาธิหรือเปล่า แลอ่อนเพลียเหงื่อตกทุกวันเลย เวลาทำงาน นั่นแสดงว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่างคนต่างยังไม่มีสถานะซึ่งกันและกันก็ได้ หรือกำลังดูกันอยู่ แต่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความสบายใจ ที่เวลาได้มาพูดมาคุยกันเนาะ คุณหรือเขาเนี่ยทำงานอยู่ในตำแหน่งที่รับผิดชอบเยอะด้วยไพ่ Justice หรือเกิดในราศีตุล แล้วก็ในเรื่องราวของการมาเจอกันเนี่ย มันคือพรหมลิขิตด้วยไพ่ของ Wheel of Fortune มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตัวของเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องเยอะในแต่ละวันเนี่ย ความเครียดความกดดันในที่ทำงาน แล้วก็ในเรื่องราวของส่วนตัว แต่เขาจะมาเบิร์นเอาท์ด้วยการนั่งสมาธิกลางคืน หรือการที่ ทำงานเสร็จ รีบเข้าบ้านเลย ถอดเสื้อผงเสื้อผ้าพักผ่อนอยู่กับตัวเอง เพื่อเป็นการชาร์จพลังงานของเขาอะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นทิศทางที่ดี แต่มันยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องราวของรายละเอียดในความสัมพันธ์ หรือว่า ยังไม่ได้ที่จะมีสถานะกัน ด้วยตัวของคุณก็เป็นคนที่โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะ ก็เลยบางครั้งเกิดความรู้สึกกังวลใจว่า อืม ตอนนี้เราทุ่มเทให้กับงานเยอะเกินไปหรือเปล่า จนเราลืมใส่ใจตัวเอง หรือ ไม่ได้มองถึงในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ เพราะแต่ก่อนก็เคย เคยมีแหละความรัก แต่ทีนี้พอมีแล้วมันรู้สึกมันเสียเวลาเนาะ บางครั้งก็เครียด ทำให้งานน่ะไปต่อไม่ได้หรือสะดุด ก็เลยคิดว่าค่อยๆปล่อยเป็นแบบ The Fool อะ อิสระไปเรื่อยๆ ถ้ามันจะดีอะ เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คงต้องปล่อยผ่าน เช่นเดียวกันกับเขาอะ เขาก็คิดแบบนั้นอะ แต่ด้วยตัวของเขาอะ มันมีเรื่องการงานภาระที่จะต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าพลังงานของเขาเนี่ยกำลังที่จะเข้าหาคุณนะ ด้วยไพ่ของ Strength นั่นแสดงว่าตอนนี้เขากำลังขาด ซึ่งพลังงานการ support เขาต้องการการ support ในเรื่องราวของหัวใจบ้างแล้ว ด้วย Three of Swords Three of Swords เนี่ยมันก็คือจริงๆเขาขาดนะ เขาต้องการนะ เรื่องราวของความรัก แต่จังหวะของชีวิตของเขามันไม่ได้มีช่วงจังหวะให้เขาได้รู้สึกถึงอาการขาด แต่พอมาอยู่กับตัวเองที่เมื่อกี้นอนนิ่งๆใช่ไหม เริ่มรู้แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย เอ้ย ส่งแต่พลังงานดีๆให้กับเขาอะ Two of Pentacles เนี่ย แล้วเขาก็รับรู้ได้ว่าคุณอะปรารถนาดีกับเขาหลายอย่าง บางครั้งเขาก็แอบนึกถึงคุณในตอนทำงานเหมือนกัน แต่พยายามที่จะไม่นึก เพราะว่ามันคือเวลางานอะเนาะ ก็ต้องทำงาน พยายามไม่นึกถึง แล้วก็ลืมๆไปก่อน อย่างเงี้ย ซึ่งในบางครั้งคุณอาจจะมีการส่งข้อความหรืออะไรไป แล้วก็รอคำตอบจากเขาใช่ไหม เขาก็ไม่ได้ตอบ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะ อืม กักหรือว่าจะถ่วงเวลาไม่ใช่ แต่เขาเป็นคนที่ถ้าลองโฟกัสเรื่องงานก็จะทำงานแบบบ้าคลั่งอะ ไม่อยากให้มันกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็มาดูโทรศัพท์ เดี๋ยวก็ทำงานอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ เวลาเขาทำงานหน้าตาเขาจะขมึงขมันมาก เออ แต่ของคุณมันจะออกแนวชิลๆไง ทำงานด้วย สามารถตอบโทรศัพท์ได้บ้างในบางครั้งอะไรเงี้ย หรือคุณทำงานที่มันไม่ต้องเครียดมากก็ได้ ก็เลยทำให้แบบ ตัวของคุณก็เลยสับสนนิดนึงว่า อืม การไม่ตอบก็คือการไม่ได้สนใจ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ก็เลยไม่ตอบ ทำให้ตัวของคุณน่ะ ตอนเนี้ย เริ่มที่จะเข้าใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วว่า อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็คงจะไม่ใช่ ฉันเอง ฉันก็มีความยืนหนึ่งในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง ก็ไม่ต้องการเป็นส่วนเกินในชีวิตของใคร หรือไม่ต้องการให้ใครมามองว่าเรียกร้องความรักขนาดนั้นน่ะ แต่เมื่อนึกถึงในภาพจำเมื่อในอดีต หรือบางคนน่ะ ตอนแรกๆคุยกันมันก็ดี มันก็มีการโต้ตอบกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันแลเงียบ เขาก็เริ่มหายไป หายไปจนกระทั่ง มันจับสัญญาณแทบไม่ได้ ไปดูพลังงานของเขาตอนนี้เขาหายไปทำอะไร เดทเป็นไรหรอ เขากำลังหันหลังให้กันในเรื่องราวของความทุกข์ เดทและเดวิล ห่วงโซ่พันธนาการที่เป็นความลับ ห่วงโซ่พันธนาการอันเป็นเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาไปจบอยู่ หรือเขาต้องการเคลียร์ตัวเอง ให้หลุดจากในเรื่องราวความ dark dark นั้นน่ะ แต่ไม่อยากให้คุณได้รับรู้ว่ามันคืออะไร ก็ต้องการไปจัดสรรไปเคลียร์ตรงนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวอ่ะ เขามองว่าพอจัดการได้อ่ะ ยังไงเขาจะติดต่อคุณอยู่แล้วแหละ พลังงานของเขาตอนนี้นะ หนึ่งถ้วยแล้ว The Tower บ่งบอกว่าคิดถึงคุณเยอะ อยากพูดคุยกับคุณเยอะ แต่ยังทำไม่ได้ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวของคุณอาจที่จะรู้สึกไม่สบายใจหรือตั้งคำถามอะไรในใจก็ได้ว่า ที่ผ่านมาเขาหายไปไหน เขาทำอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากที่จะนึกถึงจุดจุดนั้น หรือว่ากลัวว่าถ้าตอบคำถามลึกๆลงไปอ่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย เพราะถ้าคุณรู้ ถ้ารับได้ก็ดี ถ้ารับไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะมองในแง่ที่ว่า อ้าว แล้วไม่พร้อมเข้ามาทำไมเนี่ย จะมาหลอกฉันเหรออะไรเงี้ย โอ้ เขาไม่ได้หมายความว่างั้น เขาแค่ต้องการที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นก่อน ที่จะมาคุยกับคุณตามปกติ เพราะหนึ่งเขากลัวคำคอรหานินทาหรืออะไรใดๆ ถ้าเกิดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของเขายังเคลียร์ไม่จบ หรือในเรื่องราวบางอย่าง มันยังไม่ได้ดีพอ คนใกล้ตัวของคุณอาจจะไม่แนะนำให้คบกับเขาหรือว่าให้สานต่อกับเขาอะ เพราะด้วยคุณอยู่ในจุดที่เป็น The Star น่ะ เขาก็ต้องระมัดระวังนะ การจะทำอะไร การจะเข้าหา การจะ connection กับคุณน่ะ มันจะมาเป็นแบบเด็กๆ สุ่มสี่สุ่มห้างั้นน่ะ ไม่ได้ พลังงานของเขาตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้นะ ด้วยไพ่ห้าดาวอะ แต่คุณอาจจะบอกว่าถ้าขาดไม่ได้แล้วทำไมถึงเงียบ ก็ความเงียบมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาขาดได้นี่ แต่ความเงียบของเขาอ่ะ เขากำลังจัดการในเรื่องราวของตัวปัญหาอยู่ หรือตัวซวยอะไรเงี้ย แล้วเขาจะกลับมาในมุมของ King of Cup แต่จะค่อยๆมาด้วย Knight of Pentacles ค่อยๆเข้าหาคุณ มาด้วยพร้อมกับในเรื่องราวของการต่อสู้ไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะความสัมพันธ์อันเดิมหรือเรื่องเก่า เรื่องหนี้สินเขาก็ได้ เรื่องอะไรของเขาก็ได้ สุขภาพของเขาไม่ดีอะไรก็ได้ ที่มันจบสิ้นแล้ว แล้วเขามาพร้อมกับความพร้อมอ่ะ มาพร้อมกับให้คุณอ่ะได้เห็นเขาอ่ะ ในมุมมองที่มันโสภา มันไม่ได้โทรมขนาดนั้นนะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ อืม ความรู้สึกของเขาตอนนี้ในใจเขาอะ Queen of Cups คุณเป็นคนในใจของเขาแล้วนะ คุณเป็นคนที่เขาอะอยากจะสร้างครอบครัวด้วยไพ่สิบเหรียญ เพราะบอกแล้วว่าคนคนนี้รักความมั่นคงมาก จะทำเป็นแบบรักไปวันๆ ปีๆ แล้วก็อยู่แค่นั้นน่ะ ไม่ แต่จะต้องมีการวางแผน การวางแผนไม่จำเป็นจะต้องบอก เดี๋ยวทุกอย่างลงตัว บอกตอนหลังก็ยังไม่สาย เพราะอะไร เขากลัวเสียคุณไง คุณควรค่าแก่การถนอมมาไว้อะ อ่า แล้วก็ Nine of Pentacles เขาเห็นว่าคุณอะ ก็สามารถอยู่ได้แหละ ด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่า เขาไม่ได้ หึงหวงเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เพราะเขาคาดหวังกับคุณเป็นถึง The Empress น่ะ คุณเป็นตัวจริงของเขาแล้วอะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะ มั่นหมายแต่งงานด้วยไพ่สิบถ้วยอยู่เป็นครอบครัว หึงหวงสิ ระหว่างที่ห่างไปอ่ะ เขาก็กลัวนะว่าเดี๋ยวจะมีคนอื่นอ่ะ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ เข้ามาหยิบยื่นความรักอะไรให้กับคุณน่ะ เขาก็คิดวางแผนไว้หมดแหละว่าการไปของเขาอ่ะมันจะต้องไม่นาน เพราะเขากำลังบีฟในเรื่องราวตรงนี้อยู่ ช่วงที่หายไปเยอะๆอ่ะ คือมันมืดแปดดาบ มันมืดแปดด้านอ่ะ มันหาทางออกไม่ได้จริงๆ เข้ามาเดี๋ยวก็พานระเบิดอารมณ์ใส่คุณเนี่ย ทีนี้เลย ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย เดอะมูน ยิ่งแย่ไปกันใหญ่จากปัญหาของตัวเองก็ใกล้จะเคลียร์เสร็จ แล้วมาทำให้คุณเสียใจ อืม ทำไม่ได้ มันมีการวางแผนมาสักในระยะหนึ่งแล้ว พลังงานของเขาตอนเนี้ย มันเป็นในเรื่องราวของการที่อยากจะเอาชนะใจของคุณแล้วแหละ ด้วยไพ่หนึ่งไม้อะ การเริ่มต้นและการไปต่อด้วยไพ่สองไม้ การเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะคุณและเขาเนี่ยมีพันธะในด้านจิตวิญญาณที่จะต้องไปด้วยกันต่อเนื่องนะ ตอนนี้เขาลงดาบแล้ว คนที่ใช่คือคุณ ไม่ได้สนใจคนอื่น ต่อให้เขามีตำแหน่งที่ใหญ่โตมโหฬารมโหรีแล้วนะ คุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะ เซนส์ของคุณมันไม่ได้โกหกหรอก ใช่ ถามว่าเขามีการแอบคุยกับคนอื่นไหม ไม่มี ดูดิ บนโต๊ะมีแต่งานแล้วก็งานทั้งนั้นน่ะ เพื่ออะไรอะ เพื่อสักวันหนึ่งอะ เขาอะจะทำให้คุณได้ภาคภูมิใจ เขาจะดูแลคุณได้ เขาจะหยิบยื่นความรักที่ดี พร้อมกับเงิน ความมั่นคงให้กับคุณ เพราะเขามั่นใจแหละว่าคุณอะเป็นคนที่เขารัก คนที่เขาอะ อยากที่จะไปกันพร้อมๆกันอย่างเงี้ย เป็นคู่อะ เนี่ยไพ่คู่อะ เออ นี่คือภาพที่มั่นคง พอการงานมั่นคง ความสัมพันธ์ก็จะเกิดการพัฒนาเป็นลำดับต่อไป แต่ก่อนแหละเขาเถียงในใจแน่นอน ไปพร้อมกันไม่ได้หรอก มันนู่นนั่นนี่ แต่จริงๆแล้วมันสามารถไปพร้อมกันได้เพียงแต่ว่าอาจจะแยกความสำคัญออกมาทีละสเต็ป แล้วมันก็ทำได้จริงๆ และตอนนี้ถ้าคุณมองว่าเขานิ่งไม่เลย เขาอยากที่จะส่งข้อความหาคุณ อยากจะคุยกับคุณ แต่เขาอ่ะก็หวั่นใจแหละว่าช่วงที่หายไปอ่ะ มันทำให้คุณอ่ะต้องรู้สึกคลางแคลงใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงอ่ะบอกได้เลยว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน และเขาก็จะติดต่อคุณ คุณมีค่า แล้วเขาก็จะหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าก็คือหัวใจของเขาอ่ะให้กับคุณ พร้อมกับอนาคตที่ดีที่เขาสามารถที่จะดูแลคุณได้เป็นแบบฮีโร่อย่างนั้นเลย เนี่ยพลังงานคู่เกิดขึ้นเนี่ย The Lover Two of Cups เนี่ย Two of Cups ก็คือใจตรงกันแหละ The Lover ก็คือได้สานสัมพันธ์กันเป็นคนรักคู่ครอง ภายในปีเนี้ย อย่าง อย่างเร็วนะบางคนนะ หนึ่งเหรียญเนี่ย น่ะ ภายในเดือนน่ะ หรือเดือนหน้าเนี่ย ก็มีคอมมิตเมนต์กันแล้ว หรือบางคนอาจจะช้าหน่อยก็เป็นปีอะ แต่เนี่ยภายในสิ้นปีเนี่ย แน่นอน จริงๆ ไพ่ตัวอักษรมาดู ไพ่ตัวอักษร ตัวอักษรดิ เออ ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องก็คือ A อเมริกา Q นะคะ C China W และ W M มาเลเซีย N Norway S สิงคโปร์ X Ray O นะคะ แล้วก็ B Boy ไปดูอะไรดีดิ เออ เอาไพ่แมวมาดูบ้าง ไพ่แมว หาไม่เคยเจอเลย หายไปไหนเนี่ย เธอชอบซ่อนตัวจริง ทำให้ฉันหน้าแตกหลายรอบแล้วนะ เจ้าแมวตัวเนี้ย เดี๋ยวฉันจะต้องตีเธอซะหน่อยแหละ ไพ่แมวกำลังจะบอกว่า เมียว ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเติบโตหรือพัฒนาได้ เขาบอก ใช่ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นรูปแบบที่เขาได้วางเอาไว้ มันจะเป็นอะไรที่สู่บรรยากาศใหม่ๆ บรรยากาศที่ดีนะคะ เนี่ย ความดื้อรั้นแต่ก่อนเขาดื้อ แต่ตอนเนี้ยความรักก็คือเดอะซัน ก็คือทุกอย่างสว่างสดใส และเขาก็มีหัวใจที่ผลิบานที่จะมอบให้กับคุณแล้วนะคะ เออ เป็นแบบนั้นเลย ไปดูคำแนะนำจากไพ่พี่พันตาหน่อยสิ เขาจะว่าไงบ้าง พี่พันตาออกมาให้ได้เห็นเร็วๆนะ อย่าให้หน้าแตก พี่พันตาก็จะบอกว่า เอ้ย เขาจะข้ามอุปสรรคได้ แต่ก่อนเขาใส่หน้ากาก เขาไม่กล้าแสดงออก หยุดก่อน อย่าเพิ่งคิดในทางลบ เดี๋ยวเขาหาเวลามาหาคุณ ความเครียด อย่าไปเครียดนะ เขาแค่ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เนี่ยคือพลังงานของการที่เขาหายไป ไม่ใช่พลังงานที่จะเทหรือแยกจากนะ ไปดูวันเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณกับเขาหน่อย ว่าช่วงไหนอาจจะเป็นสัปดาห์เป็นวันหรืออะไรก็แล้วแต่ ห้าวัน ห้าสัปดาห์ ห้าชั่วโมง ห้าโมง วันที่ห้าของเดือนพฤษภาคมก็ได้ วันที่หกมิถุนาหรือหกวันหกสัปดาห์นะคะ วันที่หกของเดือนก็ได้ เจ็ด เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดชั่วโมง หนึ่งทุ่มก็ได้ เจ็ดโมงเช้าก็ได้ วันที่เจ็ดของเดือนนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา หรือกรกฎาคมก็ได้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวพระแม่ แล้วก็ถวายอ่อมดอกดาวเรืองพร้อมกันหนูมูสิกา แล้วก็นกคู่พระแม่รัศมีนะคะ เนี่ยนี่คือในเรื่องราวของสมาชิก อ่า ถ้าสนใจไพ่หนังสือแผ่นทอง หรือร่วมบุญนะ at sign ไม่มี at sign ไว้ที่ เอ่อ ไลน์ pancakecooking ไม่มี at sign นะคะ ใต้คลิปมีตะกร้าได้สนับสนุนเหมือนกัน ก็คือโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ กดติดตามนะ เพื่อจะได้เป็นค่าครูสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดแชร์ได้บุญต่อเนื่อง จะได้ไม่ต้องติดค้างกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าครูหมดแหละนะคะ อืม ไม่ติดค้างก็เท่ากับไม่ติดขัด ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองแบบนั้นเลยนะคะ คลิปเก่าๆก็ดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless timeless ไม่ใช่ว่า เออ ทำมานานแล้ว มันไม่อัปเดตไม่เกี่ยว ในเรื่องราวของเวลาก็นับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนั้นได้เลย แล้วก็เราก็ manage เอาในเรื่องราวของตรงนั้นนะ แค่นั้นเองนะคะ ที่สำคัญก็คือ คอมเมนต์นะคะ <coughs> ใครไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ได้ว่านะคะ แต่อย่าเขียนอะไรที่ออกแนวดูถูกเหยียดหยามวาจาไม่ดีนะคะ เพราะแพนจะเข้าไปอ่านหมดแหละ แล้วแพนก็จะไม่ได้เตือนอะไร แค่รายงาน YouTube อย่างเดียวเลยนะคะ มันจะเป็นไปตามนี้จริงๆ ไม่มีใครว่าค่ะ แพนอยู่ของแพนเฉยๆ ในช่องช่องนี้ แพนมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะคะ ก่อนเขียนอะไรใช้สตินิดนึง ให้สมกับความที่เกิดมาเป็นคนหน่อยนะ อย่าทำอะไรที่มันดูถูกตัวเองขนาดนั้น สำหรับผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ที่ เป็นผู้ที่น่ารักเคารพกฎชุมชนแพนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็หวังใจว่าจะติดตามกันต่อไปขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย